ได้พอสองถุงสามถุงบ่น้อ สองถุงเท่านั้น น้อยๆครับ ให้ให้ให้สั่นๆเหียนๆก่อน ยังแยกผมถือ <laughs> บอกแล้ว
หน่อไม้สายเก่าได้เห็นหน่อไม้ยังมาถ่ายอยู่ มันเป็นสายเก่า
ย่าน
ซ้ำกันนะมันดงมันซ้ำกันนะ
อืมซ้ำกันจั่งใดล่ะนะ
จากนั้นก็ให้หน่อไม้ซ้ำกัน
บ่เกี่ยวกันดอกมันมาเว้าอยู่นี่
เอ้ย ผู้ใดสิมาพิการเนาะการซ้ำกัน
เฮ็ดคลิปยาว มาเว้าเด้อ บ่รู้เรื่องนำ หน่อใหญ่ก็ผ่านั่นตั่ว ก็สุกง่ายกว่ากันตั่วหน่อใหญ่ก็ผ่า มันเผาบ่สุกปานใด เอานี้ก่อนเดี๋ยว สอง ไปแยงใส่กันเอา เล็กๆน้อยๆใส่ก่อน ดอกบักใหญ่ก็ต้องผ่า เจ็ดขอได้มา เจ็ดขอเบา ข้อยก็อย่าติมเอาคนละครึ่ง
ไป อันใด
<laughs> เอาไว้นี่แหล้วเอาไว้เจ็ดขอที่ใหญ่ๆ
มันสิมาเอาของเจ้าอยู่ติ
เอาไว้เผาจักหน่อยบ่
มันคือเอาหยังมันคือบ่ให้เจ้า เอาแล้วมันก็เอาไปเสีย
เอาสิไปไสแล้วเนาะ เว้าแหม คนเลือดเหนียวแหม
เอ๊ะถุง
คือเฮ็ดสามสิไปเอาหน่ออยู่ถุงออกมาใส่อีกบ่ บ่พอสาม
โอ้ยเฮ็ดหลายหลายขึ้นตรง
เออ
สามสิบบาทหนึ่ง มันหลายเดะน่ะมันนี่แหมได้สามถุงอยู่เนี่ย แต่เรียพอสามถุงอยู่ มันหลายแล้วถุงนั้นก็หลาย พอสามสิบบาทหนึ่งนี่มันเฮ็ดหลาย นี่แหมมันหลายนะถุง
หนีเด้อหนีเด้อ
เฮ็ดให้มันได้สามถุง
เดี๋ยวน้อยนอนนั่งนอนตาพอดีล่ะ
หนีเฮ็ดหยังมันหลายแหม นี่แหมใส่นี่ใส่นี่ก็พอแล้ว ก็เลียหน่อนี่มาใส่
โอ้หมูหลายกี่ปม แดดออกบ่ได้หลายกี่ปมอย่างเดียวซั่น
เอาคือปาดเท่านั้นนะ
รอไป
แต่เลียใส่กันถุงนั้นก็เลียใส่ ถุงนี้ก็หลายคือกันแต่เลียนก็สามถุง
ทางนี้บ่
ถ้าสามสิบบาทนึงเฮ็ดหลายเนาะ
โอ้ย เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า